ครับ ก็ มื้อนี้ก็ให้เบิ่ง ครับ ลูกไก่ป่าพันธุ์ผสมครับให้เบิ่งครับ เป็นตัวผู้ครับ อายุก็ หกเจ็ดเดือนครับเป็นไก่รุ่นหนุ่มครับ อ่า ให้เบิ่งครับเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติครับ อันนี้เป็นไก่รุ่นหนุ่มครับไก่รุ่นหนุ่มไก่นี้ครับเป็นไก่รุ่นสาวครับ เลี้ยงแบบปล่อยแบบธรรมชาติครับบ่ได้ขังบ่ได้หยังครับ ให้ไก่กิน หัวอาหารยามแลงก่อนสิขึ้นคอน ครับผม ครับให้เบิ่งครับตัวนี้ครับเป็น ครับ เป็น เอฟ วัน ครับ เป็นไก่ รุ่น เอฟ วัน หรือว่าไก่น้ำหนึ่งครับ ทั้งตัวผู้ทั้งตัวแม่ครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นน้อยครับอันนี้ตัวละเล่าสักห้าเดือนได้ครับรุ่นไล่เลี่ยกันครับ รุ่นน้อยครับนี่คือ ไก่ป่าพันธุ์ผสมครับ รุ่น เอฟ วัน ครับ พอเป็นไก่ป่า เลือดลอยจากป่าธรรมชาติแม่เป็นไก่ต่อครับ ให้เบิ่งครับ ก็ค่อนข้างสิเชื่อง <coughs> เชื่องอยู่ครับ แต่ก็ แต่ก็มี ความ แห่ มันตื่นแน่หน่อยๆครับ <coughs> โดยธรรมชาติของไก่ป่าครับสิตื่นครับ นะครับนะครับก็อีก กลุ่มหนึ่งอยู่ในฝูงใหญ่ครับ แต่ก็ หมาก็ มากินอยู่เรื่อยๆครับเผลอบ่ได้ครับหมาครับ เมื่อวานก็ ปล่อยอยู่ไก่ตัวหนึ่งครับ คุ้นกับคนครับแต่ ประมาณ หากินอยู่บริเวณบ้านประมาณสักสองทุ่มแล้วมาไล่กินแมง ยามค่ำคืน หมาก็มาลักเอาไป เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากออกไปทำธุระทางเซเว่นเซเว่นกลับมาหมาจัดการ ลูกไก่ป่าพันธุ์ผสมตัวแม่ครับ ที่คนเลี้ยงแล้วครับตัวหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วครับหมาเอาไปกินแล้ว ว่าพื้นหมาก็กับไก่ครับ ก็ เอาไปกินอยู่บ่ต่ำกว่าเจ็ดสิบตัวแล้วครับอืมก็ที่หลอดเหลือที่เห็นก็คือหลอดจากหมาจากแมวครับ ที่เห็นครับ ที่หลอดจากหมาจากแมวก็ที่เห็นอยู่นะครับ นะครับ มันเป็นไก่พันธุ์ผสมครับ เป็นไก่พันธุ์ผสม สิมีอยู่ไก่ต่ออยู่นำประมาณจักโตสองโตนี่แหละครับ ตัวผู้ครับ เพราะว่ายังบ่ชัดเจนปานใดต้องให้ ขนออกเต็มที่ก่อนถึงสิรู้ว่า เป็นไก่ต่อหรือว่าเป็นไก่ป่าพันธุ์ผสมครับ ลักษณะไก่ป่าพันธุ์ผสมกับไก่ต่อเบิ่งออกครับ เบิ่งหาง เบิ่งขนหางครับ อ่า เบิ่งขนหางครับ เบิ่งขาครับ สี ไก่ต่อไก่ต่อขาออกสีดำๆหน่อยๆครับ อ่า ส่วนไก่ป่าครับ ก็ ก็ดำๆหน่อยๆคือกันครับ ก็ถ้าป่าพันธุ์ผสม อ่า รุ่นหนึ่งรุ่น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ก็เบิ่งขนหางก็รู้ครับ เช่นเดียวกับไก่แม่ครับ มันก็เบิ่งรู้ครับ อันนี้ลักษณะ ลักษณะไก่ต่อ พันธุ์ผสมไก่ป่าพันธุ์ผสมตัวแม่ตัวผู้ก็เบิ่งรู้ครับ ตัวนี้ก็เป็นไก่ผู้ครับ อ่า ไก่ป่าพันธุ์ผสมครับ ไก่ป่าพันธุ์ผสมก็ เริ่มจะใหญ่ขึ้นมาวัยรุ่นหนุ่มรุ่นสาวแล้วครับ ไก่ต่อหนุ่มตัวนี้ แล้วก็ไก่ อ่า เป็น เป็นไก่ป่าหนุ่มตัวนี้ครับ อันนั้นก็เป็นไก่ป่าสาว ครับ วัย วัยหนุ่มสาวครับ รุ่น รุ่น รุ่นหนุ่มรุ่นสาวครับ ตัวนี้ก็ประมาณจะหก หกเดือนเดี๋ยวประมาณหกเดือนก็ได้อาจจะได้ครับ ตัวนี้น่าจะเจ็ดเดือนครับ อันนี้คือลักษณะไก่ป่า พันธุ์ผสมก็สิลักษณะนี้ครับ ดูง่ายครับ หรือว่าไก่ต่อไก่ป่าจะดูง่าย คือลักษณะทรงครับ ลักษณะทรงไก่ป่า แต่ว่าไก่แจ้ก็สิตัวน้อยครับ หางพุ่ม อันนี้ หางสิเลี้ยวครับ คือนึกภาพ คือหัวปลีครับ หัวปลีกล้วยครับ หัวปลีกล้วยครับ มานึกภาพหัวปลีกล้วยครับ หางจะเลี้ยวๆ อกจะโตๆ หัวจะเล็กๆครับ เบิ่งขนปีกก็ อ่า สีใบตองแห้งครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้ อ่า ไก่ป่า พันธุ์ผสม ครับ นี่คือตัวผู้ครับ อกดำครับ อันนี้ค่อนข้างจะหู หู หูแดงครับ หูแดงครับ อกดำหูแดง นี่คือตัวนี้ครับ ก็ใส่ระบบเปิดครับ เลี้ยงแบบเปิด ปล่อยธรรมชาติครับ บ่ได้ขังกรงขังหยังครับ ปล่อยแบบธรรมชาติครับ ก็สิอยู่แบบนี้แหละครับ ถามว่าเชื่องบ่ก็โอเคเชื่องอยู่ครับ เวลานอนก็นอนอยู่ตาม ต้นไม้ครับ ปลายไม้กิ่งไม้ครับ บ่มีเล้าให้นอน บ่ได้เฮ็ดเล้าให้นอนครับ เวลาไข่ก็ปล่อยให้มันไปไข่ตามธรรมชาติครับ ครับ ผมสิเลี้ยงแบบนี้ครับ อ่า ค่อนข้างสิจับยากครับถามว่าปล่อยบ่ครับปล่อยอยู่ครับแต่ถามว่า มันจับยากครับจับยากหนึ่งจับยากสอง ราคาขนส่งครับ ราคาขนส่งไกลปานใดก็แพงครับ ราคาไก่บ่เท่าใดดอกครับอยู่ราวๆอ่าสี่ร้อยห้าร้อยนี่แหละครับผม ราคาไก่ครับ บ่ว่าตัวผู้หรือตัวแม่บ่ว่าโตละสี่ห้าร้อยนี่แหละครับ แต่ว่าราคาส่งครับมันแพงกว่าไก่ครับ อย่างเช่นท่านอยู่ ฉะเชิงเทราจั่งซี้ ค่าไก่ก็บ่ต่ำกว่า สองพัน กว่าบาทครับ อยู่เชียงใหม่ก็บ่ต่ำกว่า สองพัน กว่าบาทบางทีก็ สามพัน กว่าเพราะว่ามันแพงกว่าคนครับ แพงกว่าคนหนึ่ง ห่าลางเทื่อส่งไปก็บางทีก็ไปบ่ถึงบางทีก็ เอ่อ ไก่ เอ่อตายกลางทางเพราะว่า มัน บ่คือคนครับหนึ่งบางทีการขนส่งของเราก็บ่ค่อยแน่ใจมั่นใจปานใด ครับผมก็บ่เคยเลยก็บ่กล้าส่งครับ ถามว่าอ่าปล่อยบ่อ่า ขายบ่ครับ ก็จำหน่ายในราคามิตรภาพครับแต่ท่านใดอยากจะได้มาเอาอีหลีก็มาเอาถึงบ้านผมนี่แหละครับ อ่า ให้ได้ครับ แต่ การจับการหยังนี่มันจะเสียเวลาแหน่สักหน่อยครับ ยอมรับว่าการจับ แล้วก็การขนส่งครับ คือ นั่นแหละมานี่ถ้าอยู่บริเวณอ่าอำเภอน้ำโสมท่าโสมบ้านผือ บ่ว่าปากชมเมืองเลยจั่งซี้บ่ว่าสิเป็นทาง อ่าหนองคายนี่ครับ ทาง <clears throat> น้ำโสมทางนายูงสังคมนี่ก็มาเอาได้ครับผม อ่าขับรถมาเอาได้ครับบ่ต้องเสียค่าส่งครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆครับบ่ไกลบ่ไกลครับมาเอาได้ครับผม ก็นี่คือ ให้เบิ่งครับไก่ป่าครับ พันธุ์ผสมครับ ปล่อยธรรมชาติเลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาติครับอ่า ก็ให้กินหัวอาหารครับผมนี่ครับให้หัวอาหารนะนี่ครับ อันนี้รุ่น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 นี้ผมปล่อย ได้ประมาณเดือนกว่าครับเมื่อก่อนผมก็ขังแหละครับ อ่าขังกับปล่อยสิแตกต่างกันครับคือขังนี่มันมันสิเซ่อแล้วก็ อ่าใหญ่ช้าขนออกบ่บ่งามครับแต่ถ้าปล่อยเนี่ยครับ มันสิเพรียวครับแล้วก็แห่ ตกใจเก่งครับนั่นคือลักษณะของการปล่อยครับ อ่าตัวนี้คือน่าจะเป็นตัวตัวแม่ตัวแม่ครับตัวแม่ ตัวแม่สองตัวครับตัวผู้ตัวหนึ่งครับรุ่นเดียวกันครับ ตรงนั้นครับ อยู่ฝั่งโน้นอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มใหญ่ครับตรงนี้ครับ อ่าเป็นตัวผู้ตัวผู้สองครับ ตัวผู้สามครับในนั้นมีตัวผู้สามตัวครับในนั้นมีตัวผู้สามตัวเป็นกลุ่มใหญ่ครับ ครับให้เบิ่งนี่คือปล่อยเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติครับ ให้เบิ่งครับ จังใดก็ กดไลค์กดติดตามกดให้ กำลังใจกันกับทางดีเจนมุสรินครับผมกับอาจารย์เด่นจินพระครับ ทางช่อง YouTube ประเด็นจินพระครับ ก็ หาเรื่องเทือผมก็ได้มาเว้ามาทักทาย กับ เพื่อนๆทาง YouTube ครับขอขอบคุณไปยังผู้ติดตามตอนนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดท่านครับติดตามผมอยู่ครับ ก็อย่าลืม กด ให้กำลังใจครับกดไลค์มาให้หลายๆครับผม ก็ ก็พยายาม เพาะพันธุ์ ไก่ป่าออกมาหลายๆครับ ตอนนี้ถามว่าได้หลายบ่หลายครับแต่ว่า เพราะว่าเป็นปีแรกครับผมก็บ่ได้ระมัดระวังปานใดครับ หมาก็เอาไปกินประมาณจะเกือบร้อยตัวแล้วครับทั้งหมาทั้งแมวครับ ไอ้ที่อยู่คือมีรอดมาหนึ่งส่วนสี่แหละครับหนึ่งส่วนสี่จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือรอดมาได้หนึ่งส่วนสี่ครับ เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดคอกกันตะไคร่อิหยังครับ ก็เลี้ยงแบบปล่อยแบบธรรมชาติที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปนะครับปล่อยแบบมันหากินเองตามธรรมชาติ